มาหายายอีกแล้ว ไปลูกไปพลอยเรียกแล้วไป ไป ไปดิ มาสะกิดทั้งหลังนึกว่าใคร ไปลูกไป พลอยเรียกแล้วไป ไปดิ พลอยเข้าบ้านแล้วนะ อยู่นี่นะพลอยบาวอยู่นี่นะ ไปดิ ไปเข้าบ้านคนละวัน ไปกินข้าวไปกินไข่ไป ไข่ไป ฮะ ไม่เข้าเหรออยู่ยายเหรอ อยู่ยายเหรอ นอนเลยนอนเลยนอนเลยนอนตัวยาวเลย นอนตัวยาว เข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านไหม ปอยเอ้ยไม่เข้าบ้านแล้ว ไปนอนอยู่กับยายเหรอ ตรงนี้ลมมันเย็นใช่ไหม ลมมันเย็น ไม่กินขนมปังกับยายกินกาแฟกับยายเหรอ กินกาแฟกับยายเหรอ กินกาแฟไม่ได้ ไปกินไข่ต้มไป ไป บ้านนะ ไม่ได้ลูกกินไม่ได้ กินไม่ได้ เข้าใจไหม โอ้ย ไปไปปอยเรียกแล้ว ไม่ได้ no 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 ขนมปังได้อุ้ยอุ้ยแหก <laughs> ไปกินนู้นไปหิวพอหิวข้าวแล้วเนี่ย ไปกินไปลูกไปกินเขาหาข้าวให้แล้วไป <laughs> เดี๋ยวสิมอง นี่อาหารยาย ไป ไป ไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านไป